สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภทุกท่านนี้เป็นคลิปประจำเดือนมิถุนายน 2568 ยินดีกับชาวราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับหลังจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินไปในทิศทางที่ดีแก่ดวงชะตาตนไม่ว่าในเรื่องของหน้าที่การงานหรือในเรื่องของการเงินการทองก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับมุมด้านล่างของซ้อมี QR code อยู่เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องของซ้ออยากจะ ให้ค่าน้ำร้อนน้ำชาสามารถสแกนที่ QR code นี้ได้จะมากจะน้อยไม่ว่ากันส่วนเพื่อนๆท่านใดที่สแกนมาแล้วหรือส่ง Super Thanks มาแล้วขอบพระคุณมากๆครับเป็นน้ำใจอย่างงาม ส่วนเพื่อนๆนะครับที่สงสัยว่าเฮ้ยฉันพฤษภฉันจะรวยจริงไหมฉันจะมีเงินทองขึ้นเหรอฉันจะเงินเดือนขึ้นไหมการงานฉันจะเจริญก้าวหน้าไหมสามารถติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างได้นะครับมีค่าครู อ่ะไปดูกันต่อเลยนะครับ หลังจากนี้ชาวราศีพฤษภคงจะยิ้มได้โดยเฉพาะในเดือนมิถุนายนนี้ ใครที่ค้าขายอยู่ใครที่ทำธุรกิจอยู่น่าจะได้รับอานิสงส์ที่โดดเด่นกว่า นะครับส่วนใครที่ เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับก็อาจจะมี OT เข้ามาไหมมีเอ็กต้าอะไรเข้ามาไหมนะครับ เพราะว่าดาวการเงินก็มีกำลังดาวพฤหัสก็สัมพันธ์ถึงดาวอาทิตย์ยังมาอีกโอ้โหอะไรจะเลิศหรูอลังการงานสร้างขนาดนั้น ฉะนั้นก็ดีตามนั้นครับแต่ขอเปิดเรื่องอื่นก่อนแล้วกันในเรื่องของคำว่าร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทาง แต่เป็นเรื่องร้ายไหมตอบยากครับ คำว่าร้อนที่ร้อนทางในที่นี้ตอบยากคำว่ามีปัญหาภายในครอบครัวก็ตอบยาก นะฮะหลายๆคนนะครับอาจจะมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถคันใหม่ ก็เป็นไปได้ นะครับหรือหลายๆคนอาจจะมีแนวโน้มนะที่อาจจะต้องโยกย้ายไปทำมาหากินที่อื่นแล้วก็จะต้องหาที่อยู่ที่ทางใหม่ก็ทำให้ร้อนที่ร้อนทางเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ก็เป็นไปได้ หรือ หลายหรือเหลือเกินหมอดูคนนี้นี่หลายหรือเหลือเกิน หรือพี่น้องนะครับ หรือคนในครอบครัวเดือดเนื้อร้อนใจด้วยเงินเรื่องทองมาเบียดเบียนเราก็เป็นไปได้นี่อาจจะเป็นคำทำนายในเชิงลบนะแต่จริงๆแล้วซ้อให้น้ำหนักไปในเชิงบวกมากกว่าในเชิงลบ บางคนนะฮะอาจจะไม่ได้ย้ายช่องไม่ได้ย้ายบ้านไม่ได้ซื้อรถคันใหม่ แต่มีแนวโน้มนะครับมีแนวโน้มที่อาจจะมองไปในเรื่องของ การตกแต่งการรีโนเวทนะเช่นแบบโอ๊ยเฟอร์นิเจอร์มันเก่าแล้วอยากได้โซฟาใหม่อยากได้ฟูกตัวใหม่อยากได้ผ้าห่มผืนใหม่ หรือตู้เสื้อผ้ามันเก่าแล้วมันจะพังอยู่แล้วเปลี่ยนตู้เสื้อผ้าใหม่ ก็เป็นไปได้ นะครับจะซื้อของอะไรเข้าบ้านใหม่ซื้อทีวีซื้อเครื่องเสียงใหม่ก็เป็นไปได้หมด นะฮะฉะนั้น ตรงนี้ก็ต้องบริหารจัดการชีวิตตัวเองในเรื่องเงินเรื่องทองเอาไว้ก่อนนะฉะนั้นใครที่มีความจำเป็นในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อของเข้าบ้านหรืออาจจะเอารถไปทำสีเอารถไปตกแต่งเครื่องเสียงหรืออะไรนะครับมันก็มีโอกาสนะฉะนั้นถ้าสุขใครสุขมันเนาะมันตอบไม่ได้ โดยเฉพาะใครที่แบบชอบสายแว้นสายซิ่งนะมันก็ตอบยากอ่ะเขาชอบของเขาอย่างนั้นนะฉะนั้นก็หมายว่าเฮ้ยใครที่จะมองในเรื่องของ การตกแต่งบ้านก็เป็นไปได้อาจจะไม่ได้ย้ายบ้านอาจจะไม่ได้ซื้อบ้านใหม่อาจจะไม่ได้ซื้อรถคันใหม่แต่ฉันตกแต่งบ้านตกแต่งรถใหม่ก็เป็นไปได้ รวมไปถึงนะครับไอ้คำทำนายร้ายๆเช่นแบบเฮ้ย พี่น้องฉันเดือดร้อนนะ ฉันต้องหยิบยื่นเงินให้เขาอะฉันต้องไปช่วยเขา มันก็เป็นไปได้โดยเฉพาะในเรื่องของคนในครอบครัวนะครับซึ่งอาจจะเน้นในเรื่องของพ่อแม่กับพี่น้อง ว่ามีโอกาสได้รับข่าวคราวไม่ค่อยดี รวมไปถึงตัวสามีหรือตัวภรรยาของเราด้วยหรือคู่ชีวิตนะคู่ชีวิตฉะนั้นหมายความว่า ปัญหาในครอบครัวอาจจะ มีอะไรที่เข้ามารุมเร้ามาทำให้ไม่สบายใจมาทำให้ขุ่นข้องหมองใจก็เป็นไปได้นะครับส่วนใครจะไปเที่ยวจัดทริปหรืออยากไปอะไรเงี้ยถือว่าเป็นความสุขส่วนตัวนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีล่ะถ้าจะไปเที่ยวไปอะไรก็หาความสุขให้กับตัวเองนะฮะให้รางวัลกับชีวิตตัวเองเนาะก็ไม่ว่ากัน นะครับแต่ถ้าความร้อนที่ร้อนทางนั้นเกิดจากคนในครอบครัวเดือดเนื้อร้อนใจบางประการแล้วต้องมาเบียดเบียนเรา ตรงนี้ก็แอบจะให้กำลังใจกัน นะฉะนั้นก็ภาวนาในเชิงบวกแล้วกันนะครับส่วนในเรื่องของ ข้อหนึ่งนะ ที่ชาวราศีพฤษภจะพึงมีพึงได้แก่ดวงชะตาตนคือ เดือนมิถุนายนนี้ใครคลอดบุตรในเดือนนี้มีโอกาสได้อภิชาตบุตรแก่ดวงชะตาตน นะครับใครที่กำลังท้องแก่เนาะกำลังจะออกเดือนมิถุนายนนี้ก็แอบจะยิ้มในใจนะโอ้ลูกฉันต้องเป็นคนดีลูกฉันจะต้องน่ารักลูกฉันออกมาจะต้องมีคนรักคนเอ็นดูลูกฉันลูกฉันจะต้องฉลาดจะต้องเป็นเด็กมีไหวพริบดีตามนั้นเลยครับตามนั้นเลยแต่ก็มี timing ของมันนะใครข้องใจอยากจะถามว่าเอ้ timing มันอยู่ตรงไหนหรือยังไงหรือแม้แต่จากได้ฤกษ์คลอดบุตรฤกษ์ผ่าคลอดบุตร นะทักทายเข้ามาได้นะครับมีค่าใช้จ่ายแน่นอน อ่ะทีนี้ในตรงส่วนของเดือนนี้ใครที่คลอดธรรมชาติก็ดีคลอดแบบผ่าเอาฤกษ์ก็ดีก็จะมีนิมิตหมายที่ดีนะครับที่จะได้อภิชาตบุตร นอกเสียจากคุณจะเกิดในฤกษ์ที่แย่จริงๆถึงจะไม่ได้คำทำนายนี้ แล้วใครที่มีลูกอยู่แล้วล่ะฉันไม่ได้มีลูกเพิ่มไม่ได้มีอะไรเงี้ยตรงนี้ก็อาจจะแบบเฮ้ย ลูกเราอาจจะนำข่าวดีเรื่องการเรียนเรื่องการศึกษา เรื่องการทำงานโอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าได้งานใหม่แล้วเงินเดือนขึ้นอะไรงั้นอย่างนี้หรือว่าโอ้ยเจ้านายรักเจ้านายขึ้นเงินเดือนให้อะไรอย่างเงี้ยหรือโอ้ยช่วงนี้หนูดีจังเลยหนูโอทีหนูเยอะอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ได้เงินเยอะเพิ่มอะไรเงี้ยก็ได้รับข่าวดีเกี่ยวข้องกับลูกกับเต้าหรือมากกว่านั้นอาจจะได้รับ ข่าวว่าลูกจะ ลั่นระฆังวิวาห์ในเดือนนี้ก็ได้ นะครับก็อาจจะโอ้ต้องวุ่นวายกับเรื่องเงินเรื่องทองอีกแล้วใช่ไหมนะฮะก็อาจจะต้อง มีความสุขกับลูกไปนะฮะลูกเป็นฝั่งเป็นฝา ลูกแต่งงานสักทีอะไรประมาณนี้ดีใจกับลูกไปหรือแม้แต่หลายๆคนนะครับที่มีบุตรชายก็อาจจะ บวชเรียนให้ไหมตอบแทนพระคุณให้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์อะไรประมาณนั้นก็เป็นสิ่งที่จะปลาบปลื้มใจในเรื่อง การกระทำของเขา การกระทำใดๆของลูกหลานของเราที่เราจะได้ความสุขความปลาบปลื้มใจ นะครับมาจากลูกของเราฉะนั้นดีหมดครับคำทำนายทุกอย่างจะดีหมดเลยฉะนั้นก็ยินดีกับชาวราศีพฤษภด้วยนะครับว่าเฮ้ยลูกเราอาจจะทำตัวดีขึ้นลูกเราจะมีการเรียนที่ดีขึ้นลูกเราจะมีแฟนสักทีลูกเราจะ บวชแล้วอะไรเงี้ยก็มีความสุขไปหมดอะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้นะครับในตรงส่วนของดวงดาวเนี่ย มีดวงดาวบางดวงนะครับที่อาจจะ เป็นกลิ่นไอของเขาเรียกว่าดาวคู่ชู้แล้วกันนะครับมันมีกลิ่นไอของดาวคู่ชู้ถึงจะมีกลิ่นไออ่อนๆแต่มันก็มีกลิ่นตุๆนะฮะมีกลิ่นตุๆหาเรื่องให้ผัวเมียเขาทะเลาะกันอีกแล้วนะครับจริงตามนั้นครับ นะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะมีแฟน เป็นผู้หญิงมีแฟนเป็นผู้ชายหรือเป็นเพศทางเลือก เช็คโทรศัพท์สักหน่อยดีไหม นะฮะเช็คโทรศัพท์สักหน่อยดีไหมคุยกับกิ๊กคนไหนอยู่นะครับหรือแอบติด GPS ใส่โมไซค์ใส่รถยนต์เขาสักหน่อยไหมเผื่อจะได้รู้ว่าเขาขี่รถไปไหนบ้างอะไรบ้างนะ นะหาเรื่องให้ผัวเมียก็ทะเลาะกันซะละเรานะฮะหมอดูนะครับเดี๋ยวความซวยจะมาถึงหมอดูแล้วนะครับก็ มันมีกลิ่นไอของดาวคู่ชู้อ่อนๆฉะนั้นพอมันมีกลิ่นไอของดาวคู่ชู้อ่อนๆเนี่ยมันตอบในทางหลักโหราศาสตร์ไม่ได้ว่าจะเกิดขึ้นกับแฟนเราหรือจะเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับฉะนั้นกลิ่นไอตรงนี้ก็ท่านใดที่ เป็นชาวราศีพฤษภและแอบเจ้าชู้ซุกซน ก็ระมัดระวังนะฮะระมัดระวังนะครับการที่จะทำตัวซุกซนการที่จะไป นอกลู่นอกทางนะถึงดาวพฤหัสจะเดินหน้าแก่ชะตาอย่างไรก็ตามนะฮะ มันก็แอบมีผล แต่ทีนี้ต้องบอกอย่างนี้นิดนึงว่าชาวราศีพฤษภที่พูดมามันมีทั้งมุมบวกเยอะกว่ามุมลบ แต่อย่างไรเสียมันมีดวงดาวบางดวงที่บ่งบอกว่า ชาวราศีพฤษภ ไม่ใช่ดีทุกคน ต้องบอกงี้นิดนึงนะฮะหลังจากวินาทีนี้ไม่ใช่จะได้ดีทุกคน มันจะเป็นกลิ่นไอของการแยกระหว่างสวรรค์กับนรกเลย ใครที่ได้ดีตามคำทำนายที่ซ้อกล่าวอ้างในช่วงต้น บอกได้เลยว่ายังจะขึ้นสวรรค์หลังจากนี้ชีวิตของชาวราศีพฤษภเหมือนกับขึ้นสวรรค์เลยลูกก็ทำตัวดีนะครับมีเงินซื้อรถซื้อบ้านนะครับ หรืออาจจะมีเงินไปเที่ยวที่นู่นที่นี่หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง แต่อีกส่วนหนึ่งของชาวราศีพฤษภคือตกนรก ตกนรกอย่างไรนะครับคำทำนายที่ซ้อให้ปีนี้ในข้างต้นหรือแม้แต่หมอดูทุกสำนักให้ว่าเฮ้ยดาวพฤหัสเดินหน้าแก่ชะตาอยู่เรือนกดุมภะดาวกัมมะมีกำลังเป็นเกษตราธิบดี ไม่ต้องห่วงชาวราศีพฤษภ100 คนดีทั้ง100 คนไม่ใช่ครับ มันจะมีบางส่วน หรือ ประมาณหนึ่ง ที่จะตกนรก คำทำนายนี้จะไม่เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภบางกลุ่ม บอกได้เลยนะซ้อมไม่ได้ขู่ นะครับซ้อมไม่ได้ขู่แต่ใครที่ดีก็ดีเหมือนขึ้นสวรรค์แต่ใครที่แย่เหมือนตกนรกเลย ไหนบอกว่าการงานดีไหนบอกว่ามีเงินซื้อรถซื้อบ้านไหนบอกว่ามีเงินทองเงินเดือนขึ้น ไม่เห็นมี ไม่เห็นได้ ตกงานด้วยซ้ำ บอกได้เลยนะฮะจะมีคนกลุ่มหนึ่งในชาวราศีพฤษภที่จะเกิดคำทำนายนี้ บอกได้เลยนะอ่ะ ขู่กันไปแล้วขู่กันไปแล้วนะฮะเอาให้ตกใจเล่นกันนิดนึงอ่ะแล้วทีนี้ในตรงส่วนของดวงดาวนะครับที่ มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งหรือมีการทะเลาะทุ่มเถียงกันภายในครอบครัวมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ บอกว่ามีโอกาสนะครับหรือแม้แต่คนในครอบครัวนะคนในครอบครัว อาจจะมีเรื่องอุบัติเหตุบางประการ นะครับเช่น ได้ข่าวว่าพี่ขับรถชน ได้ข่าวว่า น้องเข้าผ่าตัด ได้ข่าวว่าแม่ล้มกระดูกแตกมันจะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดี นะครับแต่มีข่าวดีว่า ต่อให้เจ็บป่วยเป็นอะไรก็ช่าง จะมีโอกาสพบแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญ นะครับแต่ก็ภาวนาอย่าให้เกิดอุบัติเหตุอย่าให้เกิดการเจ็บป่วยอะไรเลยนะครับก็ไม่เป็นผลดีนะครับเพราะว่าดวงดาวเนี่ยจริงๆคำทำนายในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือเกิดการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีโอกาสไหมที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภมีโอกาส ต้องบอกนะว่ามีโอกาส แต่คงไม่ใช่เดือนนี้ นะคงไม่ใช่เดือนนี้ซ้อคงมองเล็งไปอีกสักเดือนก็คือเดือนกรกฎาคมนะครับแต่เดือนนี้น่าจะเป็นกับพ่อแม่และพี่น้องของเรามากกว่า นะครับหรืออาจจะเกิดขึ้นกับแฟนของเราก็เป็นไปได้ นะเช่น อยู่ๆไส้ติ่งแตกไหมนะครับหรือแบบอยู่ๆแบบไปเฉียวไปชนไปอะไรนะ ต้องบอกงี้นิดนึงนะมันบุญกรรมคนเราไม่เท่ากันหมอดูทายเลือดตกยางออกซะน่ากลัวเลย แฟนฉันน่ะ ไปเตะบอล ไปกระแทกกับเขาดั้งเลือดจมูกออกอะไรเงี้ยเห็นไหมเลือดตกยางออกเกิดอุบัติเหตุเห็นไหม แต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรเยอะอยู่ที่บุญกรรมของแต่ละคนไม่เท่ากันครับ พฤษภเหมือนกันนะฮะแต่บุญกรรมไม่เท่ากันฉะนั้นก็หมั่นสร้างบุญนะฮะแต่อย่าใช้ในเชิงของพุทธพาณิชย์นะครับไม่โอ้ยฉันทำบุญเยอะๆฉันต้องได้บุญเยอะๆมันไม่มีนะมันอยู่ที่จิตอันเป็นกุศล ถ้าคุณไม่มีความเมตตาไม่มีความกรุณาไม่มีความเผื่อแผ่ ต่อให้คุณทำบุญ100 ล้านคุณก็ไม่ได้บุญแม้แต่นิดเดียว แต่ถ้าคุณมีจิตอันเมตตาจิตอันเผื่อแผ่คุณทำแค่10 บาท เหมือนทำบุญล้านหนึ่งเลยบอกได้แค่นี้แหละนะฮะฉะนั้น ในเรื่องของอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นกับคนหนึ่งคนใดในครอบครัวเราก็เกิดขึ้นได้รวมไปถึงตัวของชาวราศีพฤษภเอง นะครับแล้ว ทีนี้เราพูดถึงการเจ็บป่วยการผ่าตัด พูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุ แต่เป็นไปได้ไหมที่ชาวราศีพฤษภ หรือคนในครอบครัวของชาวราศีพฤษภ ซึ่งเน้นไปที่คำว่าคนในครอบครัวของชาวราศีพฤษภนะฮะ จะมีโอกาสโดนน้ำร้อนลวกมีโอกาสโดน ไฟลวกโดนเตารีดดาดโดนท่อไอเสียดาดบอกได้เลยนะ อะไรที่เป็นของร้อนโดนหมดยิ่งใครไปกินชาบูไปกินหมูกระทะ ระมัดระวังนะฮะน้ำซุปอาจจะลวกเอา นะฮะกำลังทำกับข้าวอยู่น้ำมันอาจจะกระเด็นใส่ นะรวมไปถึงนะฮะรวมไปถึงคำทำนายนี้รวมไปถึงบ้านช่องห้องหับทีนี้เราพูดถึงในเชิงดีเนาะว่าซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านตกแต่งบ้านใหม่เปลี่ยนผ้าม่านอย่างนั้นทาสีอย่างนี้นี่คือการคำทำนายที่ดีแต่ในคำทำนายที่ร้ายในตรงส่วนนี้คือ มีโอกาสที่จะเกิดฟืนไฟที่เกี่ยวข้องกับบ้านกับรถได้ไหมมีโอกาส โดยเฉพาะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภท่านใดที่ใช้รถไฟฟ้าอยู่ ข่าวคราวออกมาไม่ได้วายเว้น สอบอกแค่นี้นะครับปีตั้งแต่กลางปีที่แล้วมาจนถึงตอนนี้คุณสังเกตไหมข่าวฟืนไฟมาแบบ รัวๆมาแบบรัวๆเลยนะไหม้ตลาดบ้างไหม้บ้านบ้างไหม้ห้างสรรพสินค้าบ้าง มาแบบรัวๆแล้วบางทีชาร์จรถ EV ไว้แล้วก็ไฟลุกไฟท่วม ไม่ใช่ไหม้แค่รถไหม้บ้านฉันด้วยอะไรเงี้ย ฉะนั้นชาวราศีพฤษภใครที่ขับรถ EV แล้วต้องชาร์จระมัดระวังนะครับ แม้แต่คุณไม่มีรถ EV อยู่ในเรื่องของฟืนไฟชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งไว้ชาร์จนู่นชาร์จนี่ทิ้งไว้ควรระมัดระวังฟืนไฟหรือไฟช็อต นะฮะแต่เน้นในเรื่องของคำว่า ของร้อนแล้วกันของร้อนนะฮะซึ่งจริงๆในทางหลักโหราสมัยก่อนมันไม่มีคำว่าไฟช็อตเนาะ เมื่อพันปีที่แล้วมันไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าไง มันมีแค่ตะเกียง มีแค่น้ำมันมีแค่น้ำร้อน นะฮะทางหลักโหราศาสตร์ก็เลยทำนายแค่นี้ไม่น้ำร้อนลวกก็ไฟลวกไม่ไฟลวกนะครับก็ อาจจะ ไปโดนอะไรของร้อนๆนะฮะในทางหลักโหราศาสตร์สมัยเมื่อพันปีที่แล้วมันมีแค่นี้ แต่ยุคสมัยนี้มันไปรวมถึงปลั๊กไฟรวมไปถึงอะไรด้วยนะครับก็อาจจะต้องดูแลสวัสดิภาพ ตัวคุณและคนในครอบครัวนะครับซึ่งคำทำนายนี้ก็ตอบไม่ได้อีกว่าจะเกิดกับบ้านเรา หรือจะเป็นบ้านของพ่อแม่หรือพี่น้องเรา นะฮะอาจจะไม่ได้เกิดกับเรานะ ฮะอาจจะไม่ได้เกิดกับเราแต่บอกโอ๊ย บ้านแม่ไฟไหม้ รถพ่อ ไป เกิดไฟลุกอะไรเงี้ยหรือแบบน้องเพิ่งถอยรถ EV มาไปชาร์จ ไฟลวนไฟช็อตขึ้นรถสไลด์อะไรเงี้ยมันจะมีข่าวพวกนี้ นะฮะฉะนั้น ก็ต้องฝากเตือนคนรอบข้างของชาวราศีพฤษภด้วยนะครับไม่ใช่แค่เกิดกับชาวราศีพฤษภเท่านั้นนะอ่ะ ทีนี้ไปดูเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องสบายใจกันดีกว่า บอกแล้วว่าชาวราศีพฤษภส่วนมากจะเงินเดือนขึ้น หลังจากนี้คาดหวังอะไรในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับชาวราศีพฤษภจะได้ดิบได้ดีในเรื่องเงินเรื่องทองสมหวังในเรื่องเงินเรื่องทองโดยเฉพาะจากเดือนมิถุนายนนี้ดาวการเงินมีกำลังในชะตาสัมพันธ์ถึงในดวงชะตาตน ฉะนั้นชาวราศีพฤษภท่านใดนะครับที่คาดหวังเงินเดือนขึ้นคาดหวังเงิน OT คาดหวังเงินเอ็กตงเอ็กต้าอะไรนะครับมีโอกาสลุ้นครับยินดีกับชาวราศีพฤษภส่วนมากวงเล็บส่วนมากนะครับเพราะว่าซอบอกเรามีบางส่วนที่จะไม่ได้รับคำทำนายเงินเดือนขึ้นหรือไม่ได้โชคดีเรื่องเงินเรื่องทองหรืออาจจะค้าขายไม่ได้กำไรนะ ทีนี้ไปดูในตรงส่วนของเรื่องของการงานก็บอกแล้วนะเงินมันก็ต้องมาคู่กับการงาน การงานก็มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตมีโอกาสที่จะ อวยยศอวยศักดิ์ให้แก่ดวงชะตาตนนะครับโดยเฉพาะใครที่ทำงานมีสีนะคนมีสี จะเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นศุลกากรเป็นตม.นะครับเป็นพวกราชทัณฑ์นะฮะนะครับหรือ คนทำงานด้านตุลาการทั้งหมดทุกตำแหน่งนะตุลาการด้านทุกตำแหน่ง นะครับรวมไปถึงในเรื่องของการต่างประเทศ ในเรื่องของอบายมุข รวมไปถึงในเรื่องของมือถือไมค์ไฟสองหน้าทุกตำแหน่งอีกแล้วไม่ใช่แค่เฉพาะดารานะครับไม่ใช่เฉพาะนักร้องนะอาจจะหมายถึงนักดนตรีอาจจะหมายถึงคอสตูมอาจจะหมายถึงช่างไฟช่างกล้อง จะได้ดิบได้ดีหมดนะครับโดยเฉพาะถ้าช่องไหนเกิดในพื้นฐานของความเป็นพฤษภ นะหรือกองถ่ายไหนที่เกิดอยู่บนพื้นฐานของความเป็นพฤษภ บอกได้เลยนะฮะหนังและละครที่คุณทำหรือบทเพลงที่คุณแต่งออกมานั้น เปี้ยง บอกได้เลยนะฮะดังแบบข้ามวันข้ามคืนแบบยอดวิวขึ้นเป็นล้านเป็น10 ล้านอะไรเงี้ย บอกได้เลยว่าจะได้รับอย่างนั้น ฉะนั้นก็ภาวนาด้วยรวมไปถึงคนที่ทำอาชีพอบายมุขทุกรูปแบบไม่ใช่แค่สีเทารวมไปถึงสีดำด้วย นะครับส่วนในเรื่องของความรักความใคร่ก็เกริ่นไปแล้วนะครับมันมีดาวคู่ชู้อ่อนๆแล้วก็มีดวงดาวของความเครียดในเรื่องของการครองคู่ฉะนั้นชาวราศีพฤษภก็คงต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยอดทนอดกลั้นในเรื่องของการครองคู่ในเรื่องของการใช้ชีวิตรักชีวิตคู่นะครับ ส่วนท่านใดที่โสดอยู่ ช้างเผือกกำลังมาบอกได้เลยนะใครที่โสดอยู่ช้างเผือกกำลังมาแต่ใครที่มีแฟนอยู่แล้วใครที่มีชีวิตคู่อยู่แล้วอดทนอดกลั้นไปก่อนขอให้โชคดี